วันนี้จะพาเข้าครัวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือในครัวของเรา อพาร์ตเมนต์ที่แบบมาเช่าเอาไว้นะจ๊ะ มันก็จะเป็นข้าว อันนี้เป็นข้าวจากร้านไทยนะคะ เป็นข้าวพื้นเมือง เป็นแบบข้าว เผ็ดๆอ่ะ ก็ซื้อมา 3 กล่อง 2,300 บาท ก็ประมาณ 200 ดีแลมอะเนาะ นี่ก็จะ คลุกก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ มีไมโครเวฟให้เราด้วย เราก็จะมาเวฟกัน นี่เป็นกล่อง นะคะ ตึง หม้อ ความร้อน มีเดียมก็พอจ้ะ สัก 3 นาทีก็น่าจะ work อยู่ แล้วก็เมื่อวานเราก็มี ข้าวเกรียบปลานะจ๊ะ ซึ่งมันเป็น thank you box ก็คือแบบ เขาก็ให้ฟรีมา อร่อย อร่อยมาก อาหารไทยในดูไบ อร่อยถึงใจจริงๆ อันนี้มีซอสด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นซอสพริกค่ะ ก็จะเป็นน้ำปลานะคะ เราจะทำเป็นกล่องกระดาษอย่างนี้ น่ารัก ขอเปิดน้ำปลาหน่อย ได้อยู่ น่าจะเอาข้าวสารมาสักกิโลหนึ่งอ่ะ เจ๊เออ แล้วก็มาหุงกับเตาไฟฟ้า เหมือนตอนที่เราอยู่ฮ่องกง ก็จะประมาณนั้น นี่เป็นน้ำมันเลย อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยที่สุดก็ต้องเป็นอันนี้ค่ะ อร่อย เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะคะ ก่อนเก็บไง1ชิ้น ก็น้ำจิ้มบ้านเราอ่ะ เลิศได้อยู่ ปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาซอส แล้วก็ปิดฝาฟิชซอสนะคะ ทิชชู่นิดนึง กาลปอแบงคอกนะคะ หรือว่าการพอ การพอ การพอแบงคอก นี่ก็จะอร่อยมากๆ รอบที่แล้วเราก็กินอาหารไทยกันอันนี้แหละ ได้แล้วหนึ่ง หอมกลุ่นจากเตานะคะ อร่อย เดี๋ยวก็จะ ทำเป็นบุฟเฟ่ไว้ให้เหมือนเดิม อันนี้เป็นชื่อร้านเขานะคะ ที่ดูไบ เดี๋ยวเราจะทำเป็นบุฟเฟ่ไว้ให้หนึ่ง ใครหิวก็มากิน แล้วก็เดี๋ยวมันจะคลุกข้าวนิดนึงนะคะ อันนี้ อย่างนี้ มื้อเช้าของเรา4คน กับข้าว3กล่อง เพราะว่าใส่ตู้เย็นไว้มันก็จะแข็งๆ รอบนี้ดีหน่อยมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์มันก็จะมีแบบเครื่องครัวให้ครบทุกอย่างเลยซักผ้าก็ได้ด้วยค่ะ เหมือนรอบที่แล้วเราไปอยู่ที่เพนท์เฮาส์ ฮารุฮาราหรูหรามาก แต่ว่ามันก็จะได้ความหรูหราครับ มันก็ไม่มีแบบ เครื่องมือใช้สอยอะไรอย่างนี้ นะคะ ทำครัวค่ะ แม่
เออ คลุกรวมกันไปเลยข้าวสองอย่างอ่ะ
หนูอันนี้แล้วอ่ะ อันนี้หนูอุ่นแล้ว แล้วก็
นั่นแหละเอาคลุกรวมกันไปเลย
โอ้ มนกำลังเตรียมอาหารเช้าเหรอ
ใช่ค่ะ กำลังเตรียมอาหารเช้าให้กับทุกคน
อือหื
แล้วก็จะเอาไปเวฟ
อ
อันนี้ก็เวฟแล้วไงเนี่ยก็เวฟเป็นถ้วยๆ ก็ดีอยู่นะ
ไม่รู้แล้วแต่
อาจจะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ไม่สวัสดีตัดทิ้งด้วย ขอกาแฟหน่อยดิ
ได้ เอากาแฟเขาหรือกาแฟเรา
กาแฟเราดิ
เดี๋ยวไปชงกาแฟให้คุณเจ้นิดนึงนะคะ เราก็พกกาแฟมาด้วยนะคะ
เออ
สเตลล่านะคะ
แล้วนิวอ่ะ
อร่อยมาก
ไปเดินเล่นกันมายังอ่ะ
ไปแล้วกลับมาเมื่อกี้แล้วก็หิว เดี๋ยวเราจะชงสเตลล่าให้ดูด้วย นะคะ กาแฟอาราบิก้าพรีเมียม อุ้ย มีดเขาฝั่งนี้นะคะ ถึงจะได้อะ เมื่อเช้าอ่ะก็มีกาแฟเขาก็ลองกินกาแฟเขาไป แต่มันก็อร่อยสู้สเตลล่าไม่ได้นะคะ แล้วก็สเตลล่าก็ทำให้รูปร่างเราหุ่นเพรียวด้วย พี่แม็กเอาด้วยไหมกาแฟค่ะ
ยังครับ ขอบคุณครับ
โอเค ของเจ๊น้ำน้อยเนาะ แล้วก็นี่สเตลล่า เราก็จะไปบีบน้ำร้อนตรงนี้นะคะ ปรึง เราก็จะมีตู้กดน้ำร้อนให้เราด้วย วิธีการก็คือเลื่อนขึ้น แล้วก็กดมันจะได้ร้อน โอเค หอมมากไม่อยากบอก หอมฝุด หอมหอม หอมมากไม่เหมือนกาแฟเขาอะกาแฟเรามันหอมจริงๆ ช้อนคนนิดนึง นี่แหละ กลิ่นอาราบิก้าของแท้นะคะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟก่อน อากาศดีข้างนอก ไปสัก7 โมงได้ กลับมาต่อ คลุกข้าวนะคะ ข้าวคลุกคลุกข้าว มันจะมีไข่ดาวด้วยเพราะว่าเราซื้อเป็นกะเพราไข่ดาว นี่ต้องคลุกให้มันเข้ากันค่ะ ดีดี แต่ว่าข้าวหอมมะลิเขาว่ามันไม่ได้หอมมะลินะ มันไม่ได้แบบ คือมันก็โอเคแหละ ก็ใช้ได้ ถือว่าเป็นข้าวที่ดีกว่า สำหรับเราอะเนาะ มันก็คือข้าวที่ดีกว่าข้าวในดูไบ แต่ว่าเราก็ไม่ใช่คนที่นี่ คือคนที่นี่เขาก็ชอบของเขาก็ได้ แต่ว่าเราก็จะชอบของเราใช่ไหมล่ะคะ ปรุง เราจะตักไข่ดาวไปวาง เอาไปอุ่น โอเค ระหว่างที่รอ 3 นาทีเราก็ แอบมาจิ้ม อันนี้ ข้าวเกรียบปลา นารา หรือเปล่า Nothing อร่อย แล้วมีอีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นผัดซีอิ๊วค่ะ ที่เป็นผัดขี้เมานะจ๊ะ แต่รู้สึกว่ารอบที่แล้วว่าอร่อยกว่านี้อะ ถ้ามาอยู่ดูไบนี่น่าจะแบบทำอาหารไทยขาย น่าจะรุ่ง แต่ว่าคนที่นี่เขาก็กินไม่ได้นะ พอกินปุ๊บเขาก็บอกว่าเผ็ดมาก แต่ว่าเราบอกว่ามันก็ไม่ได้เผ็ดอะไรนะ ก็อร่อยกำลังดี มิน่าล่ะเขาเลยบอกว่าแกงไตปลาเราอ่ะเป็นอาหารยอดแย่ คือแบบว่าลิ้นเขาอะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ อันนี้ก็ สำหรับมนเนาะ สาวใต้ตากลม ตาคม <laughs> อย่างเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เผ็ดอะไรเลย มันอร่อยค่ะ อร่อยมากๆระหว่างรอเราก็จิ้มสิ อร่อย เอาไปทิ้งก่อน